สวัสดีครับอีแต๋นฟอร์ยูครับ นี่ครับ ซุปเปอร์ฮีโร่ครับผมก็ยังอยู่กับการทดสอบซุปเปอร์ฮีโร่ต่อไปนะครับ เพราะว่า โมเดลใหม่เราก็ต้องทดสอบให้ดี ตัวนี้เป็นถังทรายนะครับผมเอาทราย ถังขาวนี่จะทรายล้วน ถังฟ้านี่จะมีหินด้วย ผมชั่งกิโลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ถังฟ้านี่มัน370โล ถังขาวนี่มัน330ยังไงประมาณนี้ แต่นี่ว่าเดี๋ยวผมจะชั่งให้เห็นเลยเพราะว่ามีกิโลอยู่ตรงนี้แล้วก็เอาน้ำหนักวางบนซุปเปอร์ฮีโร่จะได้เห็นว่า ตรง ข้อต่อตรงกลางนะครับ Center Joint Oscillation Joint นะครับ ว่าเรารับน้ำหนักได้ดีแค่ไหน ผมให้ดู test ตาชั่งก่อน ผมเอากระปุกจาระบี2กิโลนี่นะครับ นะครับ ก็คือตัวจาระบีเนี่ยเขามี2กิโล แล้วก็มันมีอีก2ขีดก็คือเป็นวัสเป็นภาชนะเขา นะครับ2กิโล เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมยกขึ้น มันก็คือ0เห็นไหมครับทีนี้เราดูถังแรกก่อนครับผม รถเนี่ยหลังจากที่เราไปทดสอบแล้วเราก็มาถอดตรวจเช็คนะครับผมว่ามีอุปกรณ์ตัวไหนสึกหรอบ้าง ก็คือเป็นขั้นตอนธรรมดาของการ ทดสอบของโมเดลใหม่นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะวางถังแรกถังสีขาวนี่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันหนักเท่าไหร่ วางเลยครับ337กิโลนะครับ เดี๋ยวเราเขียนไว้ข้างถัง337กิโลครับ เดี๋ยวขึ้นรถเลยครับผม แล้วทีนี้เดี๋ยวเราลองดูนะครับผมว่าแชสซีเนี่ยดูระยะไกลว่าแชสซีรถเนี่ยตอนที่มีน้ำหนัก300โลวางลงไปถังแรกเนี่ยแล้วก็ถังที่2อีก300โลก็คือ มันจะมีการบิดแอนอะไรยังไงไหมแชสซีตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่ทดสอบเมื่อวานเนี่ยทราย1คิวกลับมาก็มีสภาพที่สมบูรณ์ปกติดีนะครับ ไม่ได้มีการสึกหรอหรือว่าแตกหักอะไร ทีนี้ผมจะเทสน้ำหนักตรงนี้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ว่าเรา ใส่น้ำหนักเท่าไหร่กันแน่ เห็นไหมครับ ถ้าวางน้ำหนักอย่างนี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าแชสซีมัน คงสภาพเหมือนเดิมนะครับผม กับจอยที่เราทำ เดี๋ยวดูอีกถังหนึ่งนะครับ ในส่วนของตัวถังที่กระเด้งกระเด้งเมื่อกี้มันก็คือจะมี ในเรื่องของลมยางแล้วก็การให้ตัวของเหล็กนะครับ เป็นธรรมดาของเหล็ก เดี๋ยวผมเซตศูนย์ก่อนนะครับ ตอนนี้ตาชั่งเป็น0กิโลนะครับกำลังเอาถังฟ้าขึ้นไป ถังนี้370โลนะครับ ถังนี้370โล เขียนไปแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น2ถังนี้ก็รวมกันเป็น700โลนะครับ370บวกกับ330ถูกไหมครับเอาเลขกลมๆ ก็จะเป็น700โลซึ่งยังมีพื้นที่ว่างอยู่มากมายนะครับผมบนกระบะเนี่ย ดังนั้น เมื่อวานนี้ ตันกว่าแน่นอนครับผม ขึ้นเลยครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าเป็นยังไงครับ ดูภาพระยะไกลตอนวางตอนที่น้ำหนักลงไปที่กระบะ นี่เรียกว่าวางตรง หน้ากระบะเลยครับเพื่อให้น้ำหนักมันลงเลยปล่อยเห็นไหมครับ คุณ ยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลงเดี๋ยวผมเทสแบบนี้เลยนะครับผมยกขึ้นยกลงยกขึ้นยกลง ให้น้ำหนักมันขึ้นขึ้นลงลงเลยครับผมเราจะได้เห็นว่าถ้ามีน้ำหนักกดทับเนี่ยมันจะเป็นยังไง ปล่อยเครนลงมาเร็วๆหน่อย ตอนนี้ลอยแล้วนะครับปล่อย เป็นไงครับ โซ่ข้างบนนี่หย่อนแล้วนะครับ ปล่อยตอนปล่อยลงมาปล่อยให้โซ่หย่อนเลย โอเค ก็คือตอนนี้น้ำหนักที่มีอยู่บนรถเนี่ย700โลนะครับ เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้น การรับน้ำหนักเนี่ย1 ตันเนี่ยผมว่า น่าจะคลายสงสัยได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับผมเป็นคลิปที่ เททรายออกนะครับผมโดยที่เอาทรายใส่ให้เต็มกระบะ ดูซิว่าหน้ารถจะกระดกไหมผมจะเทแบบช้าๆเลยนะครับแล้วผมจะอธิบายว่าทำไมมันถึงไม่กระดกนะครับโอเคขอบพระคุณครับสวัสดีครับ